หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง เบอร์นี้ไม่ใช่แค่เบอร์สั่งพิซซ่า แต่มันคือชนวนของสงครามธุรกิจครั้งประวัติศาสตร์ สงครามที่พลิกบัลลังก์เจ้าตลาดพิซซ่าไทย ย้อนกลับไปยุค แปดสิบ ด้วยฝีมือ ทุนไทย อย่าง Minor Group
This pepperoni is the best.
พวกเขาคือผู้สร้างอาณาจักร Pizza Hut ในไทย ปั้นจนครองบัลลังก์เจ้าตลาดอย่างยิ่งใหญ่ นานสองทศวรรษ
แต่เมื่อผลประโยชน์ไม่ลงตัว เกมจึงพลิก บริษัทแม่จากอเมริกา ยึดแบรนด์ Pizza Hut คืน อาณาจักร ยี่สิบ ปีพังในพริบตา ทุนไทยกลุ่มนี้เหลือแค่ร้านเปล่าที่ต้องนับหนึ่งใหม่
แต่แทนที่จะยอมแพ้ นี่คือเกมพลิกที่ช็อกวงการ มีนาคม สองพันหนึ่ง ไมเนอร์สั่งสลับป้าย หนึ่งร้อยสิบหก สาขาทั่วประเทศ คนไทยตื่นมา Pizza Hut สีแดง กลายเป็น The Pizza Company สีเขียว ในชั่วข้ามคืน นี่คือกลยุทธ์ที่ชี้ขาดสงคราม ในขณะที่ Pizza Hut ต้องนับหนึ่ง วิ่งหาทำเลใหม่ The Pizza Company กุมทุกแต้มต่อ ทั้งทำเลทอง และอาวุธลับเบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ในตำนาน เมื่อหลุดพ้นจากกฎสากล พวกเขาปลดปล่อยรสชาติที่โคตรไทย กำเนิดต้มยำกุ้ง ขี้เมาทะเล เมนูที่แบรนด์โลกไม่กล้าทำ และไม้ตายทางจิตวิทยา โปรหนึ่งแถมหนึ่งที่เปลี่ยนคำถามจากกินอะไรดี เป็นชวนใครมากินด้วยดี ผลลัพธ์คือ ชัยชนะที่ช็อกวงการ The Pizza Company ทะยานยึดส่วนแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาด จากร้านเปล่า
มาเฉลงกัน
พลิกกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง ทั้งหมดนี้ในเวลาไม่ถึงปี
อร่อยที่สุด
แต่แบรนด์ไทยนี้ไม่ได้หยุดแค่ในบ้าน พวกเขายกทัพนำสูตรรสจัดจ้านเครื่องแน่นไปปักธงทั่วอาเซียน พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ทุนไทยที่เข้าใจท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง สามารถล้มยักษ์และครองภูมิภาคนี้ได้